ค่ะตอนนี้พี่ขวัญกับสามีนะคะ ก็ขับรถมาถึง Manchester แล้วนะคะ ก็อยากคือเข้าเขต Manchester นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง50นาทีนะคะ ก็ถึงในบริเวณ Manchester แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ขับรถเข้ามานะ คะ
Old Trafford over there.
Where is Old Trafford? อ๋อเห็น Old Trafford ไกลๆนะคะ แต่ก็ค่ะ ก็เดี๋ยวจะพากันเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนนะคะ โรงแรมที่พี่ขวัญกับสามีมาพัก ส่วนมากถ้ามาในเป็นในอังกฤษนะคะ มาสำหรับฟุตบอลเนี่ยก็คือว่าพี่ขวัญก็จะอยู่แบบ ธรรมดานะคะ ไม่ได้แบบอะไรมากมายนะ คือ Premier Inn นะคะ เป็นโรงแรมที่พี่ขวัญกับแฟนมาพักตลอดเพื่อที่เวลามาดูฟุตบอลต่างจังหวัดนะคะ จะประมาณนี้นะคะ คือเรารู้ว่า เออโอเค หมอนนุ่ม เตียงนุ่ม ห้องน้ำสะอาด มีอาหารเช้าให้กินนะคะ แล้วก็ถือว่าแล้วราคานะคะ สมเหตุสมผลนะคะ ไม่แพงมากนะคะ ก็สำหรับใครที่จะมาอังกฤษนะคะ หรือว่าคือไม่อยากจ่ายแพงๆค่ะค่าโรงแรมแพงๆอะไรค่ะ Premier Inn ก็เป็นโรงแรมหนึ่งนะคะ คือไม่ถึงกับว่า low class แต่ก็คือเป็นแบบ คือ3ดาวอะค่ะ ก็คือดีนะคะ ก็คือเรามานอนแค่คืนเดียวเนาะเราไม่ต้องเอาอะไรหรูมากนะคะ ถ้าเป็นภายในประเทศอังกฤษนะคะ ก็คือถ้าพรีเมียร์ลีกบอลเนี่ยพี่ขวัญจะมาพักประมาณนี้นะคะตอนนี้ก็หาเข้าไปที่จอดรถนะคะ
The caption in my mind said, "This is the one."
The destination is on your left, Premier Inn.
เราหาที่จอดรถเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราก็จะ เดินไปเช็คอินนะคะ ตามไปแล้วนะคะ ก็เดินไปที่ไหน ก็ที่บอกว่าตรงนี้ก็จะได้ ไม่ได้นะคะ I don't know why this น้องเพียอยู่แล้ว something นะเลยค่ะ ก็ ปกติแล้วเวลาเรา ที่นี่ ก่อนเวลามาแต่ก็คือแฟนก็คือเช็คอินก่อนเวลาคือเราก็จ่ายเพิ่มนะคะน่าจะประมาณ10ปอนด์นะคะแต่คือเช็คอินจริงๆเขาก็คือบ่าย3โมง คือก็ ถึงตอนนั้นก็ค่อนข้างจะ late นะคะคุณพี่ขวัญก็ต้องมาเช็คอินก่อนนะคะก็จ่ายเพิ่มอีก10ปอนด์นะคะเพื่อที่จะให้เช็คอินก่อนคือตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่าย3โมงเนาะ นะคะเวลา เช็คอินตรงนี้ก็คือปกติแล้วก็คือบ่าย3โมง นะคะ ก็ ไม่ใช่โรงแรม ตุ้งตุ้ง
We're in room 1024.
1024 โอเค 1024
What are you looking at?
นะคะนี่นะคะ To Arsenal fan ค่ะ
Why not?
But I thought here is not some brand new fan.
Well, but you're in Manchester now.
I know, but then you should have some Arsenal fan.
Well, there's us. Okay. We are the Arsenal, and we are the best. We are the Arsenal, so.
ได้เลยค่ะตามคุณสามีไปเลยค่ะ ในการทำงานก็ตัดไฟนะคะ Premier Inn ก็จะเป็นประมาณสีม่วงสีม่วงก็จะประมาณมืดๆนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ห้องนะคะเป็นห้องก็ถึงที่บอกพี่ขวัญชอบมา <laughs> ถ้าเราชอบมา Premier ก็รู้เลยว่า ห้องน้ำ baby card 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 ก็ชั้น10นะคะอากาศดีนะคะ โอเคนะคะก็เห็นวิว BBC Old Trafford somewhere no ไม่เห็น
No, I pressed the wrong letter.
โอเคก็ไม่เป็นไรก็
Good, I don't want to look at that.
อาดัมเขา is very negative with all the team นะคะ
Too much.
Man U Liverpool Man City Chelsea Spurs Football ที่พี่ขวัญว่าที่นอนนะคะรู้เลยว่าหมอน สะอาดนะคะหมอนที่นอนสะอาดนะคะเนี่ยค่ะคือราคาไม่แพงนะคะราคาไม่แพงมากนะคะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่นะคะน่าจะประมาณ100หรืออาจจะ100ต้นๆพี่ขวัญไม่แน่ใจแต่คือก็ประมาณนี้นะคะ Premier Inn ก็คือไม่แพงแต่ว่ามันจะแพงตอนช่วงที่แบบว่าเรามาจองแบบใกล้ๆแล้วก็มีแบบว่าแล้วก็คือแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนถ้าอย่างประมาณเนี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าเรา คือเหมือนครั้งไหนวะที่พี่ขวัญมาที่ลิเวอร์พูลรู้สึกว่าจะห้องบางครั้งมันก็ขึ้นนะคะประมาณเกือบ200ปอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือมันก็แพงไร้สาระเนาะก็คือ อันนี้ก็คือประมาณน่าจะประมาณร้อย ประมาณร้อย ร้อยนิดๆนะคะ100กว่าปอนด์นิดๆ Baby how much ห้องก็จะประมาณนี้นะคะห้องน้ำก็อย่างที่บอกว่าก็คือห้องเป็นห้องน้ำที่สะอาดนะคะเป็นอะไรที่แบบ basic นะคะ basic มากนะคะไม่ได้แบบหรูหราอะไรมากนะคะก็คือ มี ที่อาบน้ำนะคะทุกคือเราเวลาเข้ามาเราจะเห็นเลยว่าทุกอย่างในห้องน้ำหรือห้องนอนเนี่ยคือสะอาดนะคะ คือสะอาดค่ะเอี่ยมนะคะ คือบางที่เนี่ยแม้แต่โรงแรม5ดาวนะคะเวลาเราเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นเส้นผมเลยเนี่ยแต่ของ Premier Inn นี่คือไม่มีนะคะคือแทบจะไม่เคยเห็นแทบจะไม่เคย complain เลยนะคะห้องก็จะประมาณนี้นะคะก็จะนะคะ ก็คือไว้นอนคืนหนึ่งเนาะไว้นอนคืนนี้นะคะพรุ่งนี้เช้าก็ออกแต่เช้านะคะก็
143.
143ปอนด์นะคะก็ไปคูณกันเองนะคะ คูณ43 43 44ก็คือ
Breakfast and early check-in 179.98.
ค่ะก็
100.
มีอาหารเช้า มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ143ปอนด์พี่ขวัญก็ถือว่ายังไม่แพงนะคะก็คืออันนี้คือนะภายในอังกฤษนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวไว้โอกาสมีโอกาสไปต่างประเทศแล้วพี่ขวัญจะโชว์ให้ดูว่าห้องอะไรยังไงเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้คือ sensible นะคะ very sensible นะคะ Premier Inn นะคะไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับห้องแต่ว่าเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมองหาโรงแรมที่แบบว่าสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็อย่างตรงนี้ก็คือเดิน how long how far walk from here to Man U Man Old Trafford ก็เดินประมาณ10นาทีนะคะก็วันนี้นะคะก็เดี๋ยวเอาบรรยากาศที่ Old Trafford มาฝากค่ะ ค่ะ หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเดินเข้าในเมืองเฮ้ยอันนี้ก็ในเมืองนะ เราก็จะเดินไปเที่ยวกันนะคะ ไปดูก่อน ตอนนี้เป็นเวลา What time right now, babe?
It's 25 to 3.
Sorry?
5 to 3.
โอเค อีก 25 นาทีจะบ่าย 3 โมงนะคะอากาศดีมากค่ะดีมากเลยนะคะก็เดินจากที่โรงแรมนะคะไปที่Old Trafford 10 นาที ประมาณ10 ถึง15 นาทีนะคะโอเคก็มีทั้งอาร์เซนอลแฟนแล้วก็แมนยูแฟนนะคะในบริเวณนี้นะคะคือคืนค่ะคือคืนค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศไม่ใช่รอบสนามนะคะ ออกมาก็ไกลอยู่นะ อันนี้ก็คือเป็นแถวที่พักพี่ขวัญนะคะ ก็ในเมืองตอนนี้ก็คือมีแค่แมนยูแฟนกับอาร์เซนอลแฟนนะคะ แต่ส่วนมากที่เรา spot เห็นก็คือจะมีแต่แมนยูเสื้อแมนยูนะคะ เสื้ออาร์เซนอลเขาน้องๆเขาอาจจะแบบไม่ได้ใส่เท่าไหร่นะคะก็
Dorgu, Yoro, Casemiro, Mbeumo and Shaw.
What's that song? This one?
Sesko is on the bench.
You remember that? What the? Yeah, see where we have bad memory now. คือปกติแล้วพี่ขวัญจะมานอนโรงแรมนะคะ ก็คืออยู่ตรงนู้นนะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ก็อยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เปลี่ยนเพราะว่าตรงนู้นคือเต็มนะคะคือจริงๆมันตรงข้ามกับ Old Trafford นะคะ ก็เดินจากตรงนู้นมานะคะ ก็ไม่ไกลค่ะที่ใหม่ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะ ก็บรรยากาศดีมากนะคะ ก็เนี่ยค่ะก็จะเห็น You can show outside.
I can't, I'm auto tracking.
<laughs> So why you tracking? I don't need you to tracking me.
I'm tracking you, babe.
I want you to
Right, I know. Stop tracking me.
Yeah. นะคะ ตอนนี้ก็ที่เห็นนะคะก็
Can't really see if you're
That's okay, baby. I just want to check, okay, how
Right, you're tracking.
Don't track me.
Tracking you, right.
Okay, so
There you go, you're
right, okay, so ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่Old Trafford นะก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ มีมือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมือกล้องนะคะตอนนี้ก็แล้วก็มีกล้องใหม่นะคะลองดูว่าผลออกมาจะเป็นยังไงไม่ใช่ผลฟุตบอลนะคะคือผลว่าคือการใช้กล้องใหม่เนี่ยจะมีผลยังไงนะคะ ก็จะตื่นเต้นขนาดไหนเดี๋ยวก็ลองชมกันแล้วกันนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงพี่ขวัญไปถึงที่สนามแล้วพี่ขวัญจะถ่ายมาให้ดูนะ Baby, stop, stop, stop.
นะคะ ตอนนี้เราก็ เข้าเขต <laughs> Old Trafford แล้วนะคะ เดินมานะคะ ก็ เราก็จะเห็น Old Trafford อยู่ไกลๆนะคะ แล้วก็ ถ้าเห็นตรงนี้นะคะ ก็จะแฟนแมนยู นั่งดื่มกันอยู่ นะ เนี่ยค่ะ อากาศดีนะคะ ก็อย่างที่บอกก็คือการดื่มของคนที่นี่เขาก็เป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือเบียร์ก็ดื่มเหมือนน้ำเนาะอากาศร้อนๆนี่ก็ดื่มดีนะคะ ตอนนี้เราก็ นะคะ มันจะข้ามถนน ระวังรถชน They're not going to run me over. กว่าจะเข้ามาได้นะคะ ดราม่าสุดๆ search ทุกที่นะคะ แล้วก็กระเป๋าพี่ขวัญเอาเข้ามาไม่ได้นะคะ กระเป๋าเป็นกระเป๋าแบบ backpack แต่ว่าไม่ได้แบบใหญ่มากนะคะ ก็ คือปกติแล้วพี่ขวัญก็ใช้กระเป๋าใบนั้นไปนู่นนี่นั่นบ่อยนะคะ คือตอนนี้แบบว่าทุกอย่างนะคะ อยู่ในกระเป๋ากางเกงพี่ขวัญหมดเลยนะคะ
What a carry on.
Thank God. So ตอนนี้เข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็ we go. What seat is it?
Let's go. The 230, row 24.
Let's go. ไปดูที่นั่งกันค่ะ
This way.
ก็ ไม่รู้จะถือมาทำไมนะคะ อยากตื่นเต้นมากค่ะ ก็ตามไป ฝากไปถึงอาร์เซนอลสยามนะคะ วันนี้สามีพี่ขวัญทำแบบว่าเป็นตัวแทนของอาร์เซนอลสยามนะคะ วันนี้นะคะ สามีพี่ขวัญจะเดินนะคะ ชูธงนะคะ เราดูนะคะ นี่ค่ะ ฝากไปถึงอาร์เซนอลสยามนะคะ นัดเจ้าของเพจนะคะ คุณอดัมเขาบอกว่าต้องมีอะไรพิเศษให้เขาแล้วนะคะ นัดได้ยินเปล่ามีอะไรพิเศษให้คุณอดัมมาเนี่ย ผมธงมาให้แล้วเนี่ย โอเลโอลาโอเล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 โอลา Arsenal 1-0. ออกจากสนามมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปเอากระเป๋านะคะ I can't believe it.
I can't believe it either.
Is it? นะคะมีรถบัสของทาง เรียกว่าสโมสรของเรานะคะ ก็มีบริการให้กับแฟนๆด้วยนะคะ ก็ บางคนที่เขา ไม่นอนนะคะ ก็กลับกับรถได้นะคะ ก็ เออ ก็คงประมาณ4-5 ชั่วโมงเนาะเป็นรถบัสนะคะ I just feel sorry for your brother, really. What James Gyökeres? Yeah, but anyway. ก็ กลับมาถึงโรงแรมนะคะ ก็ ตอนนี้ก็เป็น เรียกว่าไปหาอะไรกินก่อนนะคะ ก็บอกเลยว่า <laughs> พราวนะคะ วันนี้พราวกับลูกชายคาราฟิโอรี่นะคะ แต่พี่ก็เปลี่ยนชุดไปกินข้าว ทางนี้ก็เลยบอกว่าขอเป็นเสื้อคาราฟิโอรี่แล้วกันนะคะ ก็นะคะ ใส่ เสื้อลูกชายไปกินข้าวนะคะ เราก็ขายได้ Where's the steak นะ
Fish steak.
ของขวัญเป็น
Fish curry.
Fish curry มีข้าวขาดข้าวไม่ได้
Miles better, but given their finish of 15th last season, that is surely the simpler assignment.
กลับมาดูเกม
They're undoubtedly having a go for more goals with new signings.
ในห้อง ต่อ